สวัสดีจ้า วันนี้เราก็จะมากินปาเตนะจ๊ะ เรียกชื่อถูกหรือไม่ถูกเพื่อนๆแนะนำกันด้วยนะ ก่อนอื่นเลยพี่เขาจะขนมปังมาปิ้งนะจ๊ะ แล้วก็ปิ้งให้ได้ที่นะจ๊ะ นี่ เสร็จแล้วพี่เขาก็จะเอามาตัดแบ่งครึ่งนะจ๊ะ บิเป็นกึ่งกลางนะจ๊ะ แล้วก็จะมาใส่เครื่องนี่จ้า แล้วก็ขออนุญาตพี่เขาถ่ายแล้วนะคะ ก็จะเอามาทา อ่า แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอันนี้มันคืออะไร แต่ว่าอร่อยนะทุกคน ฉ่ำคล้ายๆซอสทูน่าเลยนี่ พี่เขาก็ให้ อ่า หมูสับ ก็มีเครื่องเคียงต่างๆนะจ๊ะ อันนี้เป็นหมูยอ แล้วก็จะมีพวกฮอทดงฮอทดอกด้วยนะจ๊ะ โอ้โห พี่เขาก็ให้แบบจุกๆเลยนะจ๊ะ นี่ มีหมูยอ มีฮอทดอกนะจ๊ะ แล้วก็มีอะไรอีกซอสจ้า ซอสช่ำๆ อร่อยมากเลยนะทุกคน กินร้อนๆนี่คือแบบ อือหือ พากไปก็กลืนน้ำลายไปนะจ๊ะ ยังติดใจลิ้มรสเขาอยู่เลย แล้วก็นี่จ้า ผักพี่เขาจะมาซอยเป็นเส้นๆนะจ๊ะ น่ากินเนาะ กลืนน้ำลายเลยอะ แตง พี่เขาเอาแตงไปแช่เย็นนะจ๊ะทุกคน แล้วก็มาใส่แบบเนี้ย คือแบบเวลาอากาศนะ มันแบบ มันเย็น มันชื่นใจอะ บวกกับแบบ อธิบายไม่ถูก ทุกคนต้องได้ลองนะจ๊ะ นี่จ้า พี่เขาก็ห่อให้แล้ว อ้อ ลืมบอก อ่า หลังกล้องพี่เขาแอบเติมหมูสับให้นะจ๊ะ เพราะพี่เขาบอกว่ากลัวล้น พี่เขาจะปิดร้านแล้ว ยังไงก็ขอบคุณพี่เขานะคะ โอกาสหน้าเจอกันคลิปใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย